ต้องลำบากในเรื่องการแสวงหาอาหารถึงสามเดือน เนื่องกับเพราะว่า ภพชาติในอดีต พระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นลูกชาวบ้าน เป็นเด็กเกเร วันหนึ่ง ขณะกำลังเล่นกับเพื่อนด้วยความสนุกสนานอยู่นั้น เหลียวไปเห็นสาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าภูษะ ท่านกำลังฉันอาหารที่มีรสอร่อย จึงด่าท่านว่า สมณโลน ท่านจงกินข้าวแดงเถอะ อย่าได้กินอาหารประณีต ที่เขานำมาถวายเลย เพราะวิบากกรรมนั้น นอกจากจะได้เสวยทุกข์ในอบายภูมิ เป็นเวลายาวนานแล้ว ภพชาตินี้ ในสมัยที่ทรงจำพรรษา ที่เมืองเวรัญชา มารผู้มีบาป ได้ดลใจชาวบ้านทั้งหมด ไม่ทำการถวายภัตตาหารแด่พระพุทธองค์ และหมู่ภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูป แต่ก็ยังโชคดีที่อาศัยพวกพ่อค้าม้า ซึ่งเพิ่งเดินทางมาถึงหลังจากที่ มารดลใจชาวเมืองหมดแล้ว ได้ถวายข้าวแดงซึ่งเป็นอาหารของม้า แด่ภิกษุสงฆ์เป็นประจำ พอยังอัตภาพไปเป็นไปได้ แต่สายมหาทานบารมีที่พระองค์ทรงสั่งสมเอาไว้ดีแล้ว เทวดาในหมื่นจักรวาลจึงพากันใส่โอชารสอันเป็นทิพย์ ทำให้อาหารมีโอชะมาก แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสวยข้าวแดง ตลอดไตรมาส แต่ก็ทรงอิ่มด้วยธรรมรสอันยอดเยี่ยม มีธรรมปิติ ทรงเข้านิโรธสมาบัติเสวยวิมุตติสุข สุขที่เกิดจากการ ตรัสรู้ธรรม ทำให้พระวรกายเปล่งปลั่ง ผ่องใสอยู่ตลอดเวลา พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเป็นโรคปวดหลังอยู่บ่อยๆ เพราะในอดีต พระองค์เคยเกิดเป็นลูกเศรษฐี สมบูรณ์ด้วยกำลัง แต่ค่อนข้างเตี้ย วันหนึ่ง ท่านได้เข้าร่วมแข่งขันมวยปล้ำ กับนักมวยปล้ำที่มีรูปร่างใหญ่โต พระโพธิสัตว์มีเรี่ยวแรงมากกว่า จึงยกนักมวยปล้ำคนนั้นขึ้นเหนือศีรษะ แล้วหมุนในอากาศ จากนั้นก็ทุ่มลงบนพื้นอย่างแรง ทำให้นักมวยปล้ำสูงใหญ่คนนั้นหลังหัก พระโพธิสัตว์ได้รับรางวัลมากมาย ด้วยความสงสารนักมวยปล้ำ ท่านก็ได้ทำการดัดกระดูกให้เป็นปกติเหมือนเดิม แต่ด้วยวิบากกรรมนั้น ทำให้พระองค์เกิดอาการปวดหลัง เป็นครั้งคราวไป สมัยที่ทรงปวดหลังมาก ก็ทรงรับสั่งเรียกให้พระสารีบุตร หรือพระโมคคัลลานะแสดงธรรม แทนพระองค์ แล้วก็เสด็จเข้าไปพักในพระคันธกุฎี เห็นไหมจ๊ะ ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา แม้จะเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีบาปอันลอยแล้ว คือการกระทำของพระองค์ในภพชาตินี้ จะไม่ส่งผลเป็นวิบากในภพชาติหน้า เพราะทรงตัดภพชาติได้หมดสิ้น ตั้งแต่สมัยที่ตรัสรู้ ใต้โคนไม้พระศรีมหาโพธิ์ แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่หลุดพ้น จากแรงกรรมที่เป็นอกุศล ซึ่งตามส่งผลในภพชาติสุดท้าย ทำให้การเผยแผ่พระพุทธศาสนา บางช่วงบางตอน ต้องมีอุปสรรค แต่กรรมเหล่านั้นก็จะไม่ส่งผลต่อไปถึงภพเบื้องหน้า ว่าเราทราบกันอย่างนี้ดีแล้ว ก็อย่าได้ประมาทกันนะจ๊ะ ให้สั่งสมแต่บุญกุศลล้วนๆอย่าให้บาปกุศลเข้ามาในจิตใจ จะได้มีแต่วิบากที่เป็นบุญ เป็นความสุข ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ เพราะฉะนั้น ให้มันสั่งสมบุญบารมีกันให้เต็มที่ จนกว่าบารมีจะเต็มเปี่ยม ไปถึงเป้าหมายปลายทาง คืออายตนะนิพพานกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง และความเต็มเปี่ยมของชีวิต ให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้ได้สมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดสิ้น คิดอะไรที่ดีก็ให้สมปรารถนา ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง ได้สร้างบารมีไปนานๆให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่ร่วมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต